ได้ยินเสียงรถพ่อมาแล้ว คุณพ่อไปไหนมา เช้านี้พ่อไปวัดมา มากับหลานนะคะ พาหลานมาด้วย พาหลานมาด้วยนะคะ ไปแล้ว ไปบ้านนู้นแล้วนะคะ พ่อจะมีบ้านสองหลัง <laughs> สามหลังด้วยสิ คืออันนี้คือเป็นบ้านเก่านะคะ ที่ว่าพ่อปลูกไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะปลูกบ้านหลังใหม่หลังนี้นะคะ ก่อนที่จะปลูกบ้านหลังใหม่ให้พ่อ พ่อปลูกบ้านหลังนี้ไว้เพื่อที่จะมาเฝ้าสวนเฝ้านา แต่ว่าพ่อก็ไม่ได้รื้อทิ้งก็ยกบ้านหลังนี้ไปอยู่ท้ายสวนนะคะ อยู่ท้ายสวนเลย แล้วพ่อก็ยังมีข้าวของของพ่อเก็บไว้ตรงนู้นเนาะ ทุกๆเช้าพ่อก็จะเนี่ยค่ะจะมีหุงข้าวไว้ มีตู้เย็นอยู่นะคะ ตรงนั้นก็คือเป็นบ้านหลังหนึ่ง หลังเล็กๆที่พ่อเอาไว้พักพิงเนาะ แล้วพ่อก็จะ หลังทุกเช้าที่พ่อเข้าไปกินข้าวข้างในนะคะ พ่อก็จะกลับมาพร้อมกับข้าวเศษอาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วพ่อก็จะเข้าไปในบ้านหลังนั้น เพื่อที่จะไปตักข้าว มาคลุกข้าวให้หมากินทุกเช้าทุกเย็นเลยนะคะ เริ่มจะมองไม่เห็นแล้วเนาะมันมืด เพราะว่าถ่ายไว้ไกลๆ นี่พ่อนะคะ